การอ่านแจกลูก การสะกดคำ สระไอไม้ม้วน เอ๊ะ สระตัวนี้คืออะไรนะ อ้าว น้องๆมาพอดีเลย คนเก่งลองบอกทีสิคะ ว่าสระที่เห็นอยู่นี้ คือสระอะไร เก่งมากค่ะ สระที่น้องๆเห็นอยู่นี้ คือสระไอไม้ม้วน เราลองมาดูกันนะคะ ว่าสระไอไม้ม้วน มีวิธีการเขียนอย่างไร สระไอไม้ม้วน สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ ไม่ยากเลย ลองเขียนตามดูนะคะ ได้รู้จักกับสระไอไม้ม้วนไปแล้ว เรามาดูกันนะคะ ว่าเมื่อสระไอไม้ม้วน ผสมกับพยัญชนะ แล้วจะมีการแจกลูก สะกดคำอย่างไร จากตัวอย่างต่อไปนี้ ใจ คำว่า ใจ มาจาก จอจาน ผสมกับ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า จอ ไอ อ่านว่า ใจ ใด คำว่าใด มาจากดอเด็ก ผสมกับสระไอไม้ม้วน สะกดว่า ดอ ไอ อ่านว่า ใด ใย คำว่าใย มาจากยอยักษ์ ผสมกับ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า ยอ ไอ อ่านว่า ใย ใน คำว่าใน มาจากนอหนู ผสมกับ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า นอ ไอ อ่านว่า ใน ใส คำว่าใส มาจาก สอเสือ ผสมกับ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า สอ ไอ อ่านว่า ใส เรามาดูความหมายของคำที่แจกลูก สะกดคำกันนะคะ ใจ คำว่าใจหมายถึง หัวใจ ใด คำว่าใด หมายถึง ใช้ประกอบคำอื่น แสดงความไม่เจาะจง หรือเป็นคำถาม เช่น สิ่งใด อันใด
ใย คำว่าใย หมายถึง สิ่งที่เป็นเส้นเล็กๆ บางๆ เช่น ใยบัว ใยแมงมุม
ใน คำว่าใน หมายถึง ตรงกันข้ามกับนอก ใส คำว่าใส หมายถึง แจ่ม ไม่ขุ่น ไม่มัว เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับการแจกลูกที่ผ่านมา สนุกกันหรือเปล่าคะ ครั้งหน้าจะมีเรื่องเล่าสนุก ที่มีชื่อเรื่องว่า โป๊กเป๊กมาเล่าให้ฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ